بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ การที่เราจะ อยู่ในโลกดุนยากับการดำเนินชีวิตเนี่ย เราต้องหาแบบอย่าง เราต้องดูแบบอย่าง ซึ่งในคำสอนของศาสนาอิสลาม เราก็มีแบบอย่างจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เป็นตัวอย่างที่สอดคล้องตรงกับในอัลกุรอาน มาสู่เป็นรูปของการปฏิบัติ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ แต่ยุคหลังจากรอซูลุลลอฮ์เราก็จะมีแบบอย่างจากบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม แล้วก็มีแบบอย่างจากบรรดาตะบีอีน รอฮิมะฮุมุลลอฮ์ดังนั้นในยุคของซอฮาบะห์กับตะบีอีน ก็จะเป็นกลุ่มชนที่จะเรียกได้ว่า เหมือนกับเป็นกลุ่มชนที่เรียกว่ายุคซะลัฟซอละห์ บรรพชนสามร้อยปีที่มีความประเสริฐ ที่รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวสนับสนุนแล้วก็ชมเชยไว้นะครับ ดังนั้น กับการที่เราอยู่ในยุคตอนนี้เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี เราจะตามคนที่อยู่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็ย้อนกลับไป แต่คนที่ดีที่สุดก็คือต้นต้นแบบ ต้นแบบก็คือคนที่ใกล้ชิดกับรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นบรรดาซอฮาบะห์เขาได้ปฏิบัติและมีแบบอย่าง ซึ่งท่านอิหม่ามอัลเอาซาอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านอิหม่ามอัลเอาซาอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าห้าประการนะ ที่บรรดาซอฮาบะห์และตาบีอีนเนี่ยที่กระทำและถือว่าเป็นคุณงามความดี เป็นอิห์ซาน แล้วเราก็สามารถที่จะนำ มาสู่การดำเนินชีวิตของเราได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ ประการที่หนึ่งจากห้าประการเนี่ย หนึ่ง ลุซูมุลญะมาอะห์ ลุซูมุลญะมาอะห์ก็คือว่าเราควรที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยพยายามปฏิบัติหรืออยู่ในกลุ่มชนที่ถือว่าเป็นชนกลุ่มมากเขาปฏิบัติกัน ถ้ายกตัวอย่างถ้าใครที่เรียนวิชาฟิก ในเรื่องของฟิกมุกอรอน ฟิกของการมีการนำเสนอในมุมมองของ นักวิชาการฟุกอฮะ อันนี้ใช้ได้ใช้ไม่ได้ซ้อไม่ซ้อเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งก็คือว่ายุมฮูรอุลามะ ยุมฮูรก็คือมติของนักวิชาการทางด้านกฎหมายเนี่ยส่วนมากเห็นว่าทัศนะที่หนึ่งใช่ แล้วก็มีคนค้านในเกือบทุกปัญหาประเด็นในวิชากฎหมายเนี่ยจะมีคนกลุ่มน้อยที่บอกว่า มีมุมมองต่าง ก็เป็นเรื่องของอิจติฮาดการวินิจฉัย แต่ถ้าดีและปลอดภัยที่สุดก็คือเวลาเราทำอะไรปุ๊บพยายามมองคนกลุ่มมากไว้ ถ้าเราประชุมกันสิบคน และแปดคนนำเสนอ <coughs> นะครับในทิศทางเดียวกันมีอยู่สองคนที่ไม่ไม่เห็นด้วยและอาจจะมีมุมมองที่ต่างซึ่งไม่ได้ผิดกับแบบ หน้ามือเป็นหลังมือนะแต่เพียงแต่มีมุมมองต่างกัน บารักัตจะเกิดกับการก็คือเรานำ การตัดสินใจจากคนหมู่มาก มาสู่การปฏิบัติอันนี้คือเรียกลุซูมุลญะมาอะห์ ประการที่สองก็คือวัติบาอุสซุนนะห์ วิถีชีวิตของบรรดาศอฮาบะห์และก็ตาบีอีนรอฎิยัลลอฮุอันฮุม เขาเหล่านั้นจะนำแบบอย่างจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรียกว่าซุนนะห์มาสู่การปฏิบัติ เราก็ต้องพยายามแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนท่านผู้ฟังท่านพี่น้องครับ <coughs> ท่านฟังผมช้าๆและดีๆนะครับว่า ทุกคนมีซุนนะห์อยู่ในการดำเนินชีวิต ซุนนะห์ก็คือแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้ผมกับท่านละหมาดห้าเวลาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เรามีละหมาดซูรีอัสรีมักริบอิชาซุบฮีละหมาดห้าเวลาถ้าท่านกับผมยังละหมาดห้าเวลาเรามีซุนนะห์ของท่านรอซูลเหมือนกันในเรื่องของการละหมาด ในการรุกัวการสุญูดการเงย <coughs> มันต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของความสมบูรณ์กามาน ท่านอาบน้ำละหมาดล้างมือล้างยังไงมือไหนวางมือไหนก่อนสางมือยังไงอันนี้เขาเรียกว่าซุนนะห์ของความสมบูรณ์ แต่ถามว่ามีซุนนะห์ไหมเริ่มล้างมือมี แต่ใครจะเรียนได้มากกว่าใครจะลงลึกได้มากกว่าคนนั้นก็เก็บได้มากกว่า เราทุกคนมีซุนนะห์หมดนะครับเราก็พยายามจะเติมเต็มว่าวันนี้เรามีซุนนะห์นี้แล้วเราจะเพิ่มแล้วก็เรียนให้เข้าใจและมากขึ้นขยับไปปีนี้เราเพิ่มอันนี้เดือนหน้าขยับอันนี้นะครับนี่คือแบบอย่างของบรรดาศอฮาบะห์ ประการที่สามก็คืออิมารอตุลมัสยิด เราจะเป็นคนที่ทำนุบำรุงดูแลรักษามัสยิด วันนี้เราเห็นมัสยิดอาจจะไม่สวยงามอาจจะมีอะไรที่รกร้างต้นไม้เถาวัลย์ อยู่ข้างรั้วเราช่วยกัน ไม่ต้องรออิหมัมบอกไม่ต้องรออะไรเราจะเป็นกลุ่มชนที่เรียกว่ามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และอีหม่านต่อรอซูลุลลอฮ์เราเห็นมัสยิดที่ไม่สวยงามเราก็ช่วยกันในเรื่องของขยะเราก็เก็บ ไฟมันไม่ติดบางทีเราก็สามารถที่จะไปออกตังค์แล้วก็ไปซื้อแล้วก็มาติดเพื่อที่จะให้คนเดินไปเดินมามีความอะไรครับได้รับการอำนวยความสะดวกกับการเดิน ท่านต้องนึกอย่างนี้ว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพที่ฟังผมนะครับก็คือว่าเราอาจจะสบายเพราะมีไฟถนนหนทาง แต่ท่านต้องนึกถึงสภาพของคนต่างจังหวัดด้วย ผมเคยเดินทางไปจังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางทางใต้ตอนบนเนี่ย แล้วก็ไปหาละหมาดกับเวลาซุบฮีเนี่ยเข้าไปแล้วตกใจเลยครับ ตกใจก็คือว่าผู้ชายที่มีอายุมาก และสุภาพสตรีมุสลิมะก็อายุมากเดินกันมาละหมาดมัสยิด แล้วเวลาเดินกลับไฟก็ไม่มีถนนหนทางก็ไม่มีไฟ แต่ด้วยกับใจอ่ะเขาผูกพันกับมัสยิด แล้วเราก็ไม่ต้องไปคุยไปต่อว่านะครับว่าเป็นผู้หญิงควรจะอยู่บ้านดีกว่าไหมชุมชนแต่ละพื้นที่เขาต่างกันนะเขามีความปลอดภัยเขามีการดูแลเอาว่าเขามาละหมาดแล้วเราอย่าไปทำให้เขาไม่มาละหมาดเลย คนที่ไม่มาละหมาดเราไปคุยกันว่าทำไงจะให้มาละหมาดดีกว่านะแต่คนที่มาละหมาดแล้วเราปล่อยเขาไว้ก่อน นะครับ ประการที่สี่ก็คือวะติลาวะตุลกุรอาน บรรดาศอฮาบะห์บรรดาตะบีอีนจะมีนิสัย ที่มีลักษณะที่ดีและงดงามประการที่สี่ก็คือว่าบรรพชนคนรุ่นก่อนเขารักกับการที่จะมีการอ่านอัลกุรอาน วันนี้ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับถ้าพูดถึงเรื่องของอ่านอัลกุรอานเวลาไปอ่านในหนังสือ แล้วก็มีการนำฮิกายะห์และก็คิสซอเรื่องเล่าและประวัติของคนรุ่นก่อนเนี่ยเขาคุยกันอย่างนี้ครับว่า อ่านกุรอานจะจบคอต่ำเนี่ยควรจะจบในเวลาไหน หนึ่งวัน สองวัน ห้าวัน หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหรือหนึ่งปี ของเราจะอ่านกันในเดือนรอมฎอนก็คืออะไรครับหนึ่งข้อต่ำและหลังจากนั้นไม่อ่านใช่ไหมล่ะ แต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนได้บอกกับซอฮาบะห์ว่าก็อ่านในหนึ่งเดือนบางรายงานนะครับ ซอฮาบะห์ว่าฉันอ่านได้มากกว่านั้นรอซูลุลลอฮ์ก็บอกงั้นให้อ่านกุรอานจบข้อต่ำคืนวันศุกร์ นี่คือสิ่งที่บอกว่าหนึ่งสัปดาห์อ่านหนึ่งข้อต่ำ กุรอานมีสามสิบยุส ถ้าอ่านวันละยุสก็หนึ่งเดือนถ้าอ่านวันละสามยุส ก็อะไรครับสิบวันแต่นี่เจ็ดวันนั่นหมายความว่าสามยุสกว่า เขาจึงมีความสุขกับการที่ใช้ชีวิตอยู่เพราะชีวิตของเขาอ่านกุรอานไง นะครับแล้ววันนี้เราอ่านกุรอานกันหรือยังประการที่ห้า วันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ การที่ มีการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาญิฮาดไม่ได้หมายความว่าออกไปพกอาวุธพกปืน แล้วก็เอาระเบิดมัดตัวแล้วก็ไประเบิดพลีชีพฆ่าคนอื่นอย่างนั้นไม่ใช่ญิฮาดในเรื่องของการที่จะใช้ในหลักการอิสลาม ญิฮาดนั่นคือการที่เราเจออะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับมะซียัตความชั่วเราก็บอกกับตนเองว่าเราไม่ไปสู่ตรงนั้น กับในสังคมปัจจุบันที่เราจะเห็นใช่ไหมครับว่ามีทั้งเสียงเรียกร้องแล้วก็อยู่ในประเทศเดียวกันบางทีเขาก็ยังงงกันว่าตกลงประเทศไทยเนี่ย มุมมองนะครับกับสิ่งที่มีการสะท้อนมาก็คือว่าอาจจะบอกว่าปลดล็อกแล้วกับใบไม้ ต้นไม้ชนิดนี้ปลูกได้อะไรได้ แต่กับโรงเรียนที่ขึ้นป้ายอยู่ทุกโรงเรียนสถานศึกษาไม่เอาด้วย แต่ว่ากฎหมายปลดล็อก เราก็เลยต้องบอกว่าเราก็ต้องเป็นมุสลิมที่มีการญิฮาดถึงแม้ว่าจะปลดล็อกให้เรานึกเสมือนกับว่าสุราเรายังไม่ดื่มเลยทั้งๆที่ปลดล็อก เบียร์เราก็ไม่ดื่มทั้งๆที่ปลดล็อกมีตังก็ไปซื้อได้แต่เราบอกเราต้องญิฮาดเราต้องไม่ไปแตะ ก็เช่นเดียวกันใบไม้ที่ถึงแม้ว่าเขาจะอนุญาตนะครับปลดล็อกแล้วเราก็ต้องบอกญิฮาดเราต้องไม่พาตัวเราไปสู่สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับก็อันนี้คือให้เห็นว่าบรรดาซอฮาบะห์ริฎวานุลลอฮุอะลัยฮิม เขาเหล่านั้นได้เป็นบุคคลที่ทำแบบอย่างและเราก็ถามตัวเราเองสิครับว่าวันนี้เราจะทำตามแบบเขาห้าอย่างที่เป็นคุณงามความดี และเราจะมีอะไรที่มากไปกว่านั้นเราก็สามารถเติมเต็มได้นะครับคิดแล้วก็ประมวลแล้วก็ตีกรอบวางเป็นแบบทฤษฎีของเราเพื่อที่เราทุกคนนั้นจะได้มีแนวทางในการทำอามัลอิบาดะห์ที่เป็นความดีครับ วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์